ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thirada Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป รีวิววิกทอมือนะคะ ที่เราสั่งมาจากจีน Make it China คือตัวนี้เลย ก็คือเดี๋ยวแปะภาพไว้ให้นะคะ ราคาอยู่ที่ 521 บาท รอของประมาณ 12 วันนะคะได้ จริงๆก็ได้นานแล้วแหละ แถมใช้แล้วด้วย แล้ววันนี้ก็จะมาทำคลิปรีวิวและ ติด วิกทอมือด้วยกาวนะคะ แล้ว ไม่ใช้คำว่าสอนหรอก เพราะว่าฉันก็ยังไม่เคยทำนะคะ ก็จะมาทำให้ดูว่า ติดแล้วอ่ะมันยากไหม เพราะว่าเราต้องเผื่อเวลาในการติดนานมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เราก็ต้องเก็บ ผมจริงของเราด้วย ตาข่ายหรือวิกแคปนั่นเองเดี๋ยวใส่ก่อน บวช ใส่ ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่จะมาติดวิกทอมือ ยังไม่เคยติดเลยสักครั้งหนึ่ง <laughs> ทำไมมันตลกจังเลย เราจะเริ่มใส่วิกกันเลยนะคะ หลังจากใส่วิกแล้วเราก็ต้องใช้กาว ติดวิกทอมือนะคะติด นี่ เดี๋ยวขอไปเอากระจกแป๊บหนึ่ง คนเราก็ไปเก็บไรผมแล้วก็เอากิ๊บติดไว้เนาะแล้วก็จะมาเริ่ม ติดกันเลยด้วยกาวตัวนี้นะคะ ต้องมีทิชชู่ด้วยนะคะ เพราะว่าติดไปแล้วเราจะเอาทิชชู่นะคะ กดซับตรงนี้ เพื่อให้มันติดกับ หน้าผากของเรานะคะ เดี๋ยวเริ่มติดกันเลยเนาะ ขอดูกระจกหน่อยนะคะ เพราะว่ามองไม่เห็น เปิดไม่ออก <laughs>
ไม่ดีเลยนะคะ เสียงหมาเสียงแมวที่ไหนเมื่อกี้ได้ยินไหม รู้สึกติดมากเลย เราก็ต้องซื้อเองนะคะอันนี้250 บาทใน Shopee มานี่มานี่มานี่ ไปไปไปข้างนอกเด้อ แล้วเราไปติดต่อเลย กาวเหนียวมาก
ค่ะตอนนี้ก็ติดเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเท่าที่ได้แล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็คือติดไม่ได้เนาะขาดจรผม เราก็เลยติดได้แค่ ตรงนี้นะคะ นี่นี่นี่เห็นไหม นี่ไง ติด แล้ววิธีที่จะเอาวิกทอมือออกนะคะ เราต้องใช้เป็น แอลกอฮอล์สเปรย์นะคะ หรือว่าแอลกอฮอล์นี่แหละ เทใส่ขวดที่เป็นหัวฉีดสเปรย์แล้วก็ฉีดใส่ตรงที่เราติดกาวนะคะ แล้วก็ดึงออก แล้วก็ เอาสำลีนะคะ ชุบแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดตรงนี้ออกนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นคราบนะคะ เดี๋ยวขอตัวไป จัดทรงผมใหม่ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้โอ้ยฉันเหมือนอะไรอะเหมือนอีเพิงเลย ฉันเหมือนผีไหม เดี๋ยวขอตัวไปจัดทรงผมก่อนนะจ๊ะ นี่ก็จัดทรงผมไปที่เรียบร้อยแล้ว คือตรงนี้อาจจะโปะนะคะ เพราะว่ามันติดไม่ได้ เพราะมันคาจรผมของเราครับ อย่างที่ย้ำไปแล้วก็เลย แต่ว่าข้างนี้ก็ นิดนึงนะคะ ก็เอาเท่าที่ได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป ฝึกฝนฝีมือให้แบบดียิ่งขึ้นกว่านี้แล้วก็จะอาจจะมี คลิปมาสอนอีก แต่ว่าตอนนี้เราโปะจริงๆ นี่ตรงนี้นะคะเราติดได้นะคะ แต่ว่าตรงข้างๆจะจอนผมก็คือ เราก็มีจอนผมตรงนี้ยังไม่ได้กันออกก็เลย ไม่เนียนเนาะ ก็เลยไม่เนียน การติดทนของกาวก็แล้วแต่ กิจกรรมที่เราไปทำนะคะ ถ้าติดแล้วไปเดินห้างเฟียดเฟียดเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบติดทนทั้งวันนะคะ แต่ถ้าติดแล้วไปเต้นหรือออกกำลังกายที่ใช้แรงก็อาจจะแบบ อาจจะหลุดนะคะ วิกตัวนี้นะคะก็ราคา 521 บาทนะคะ ส่งจากเซินเจิ้นนะคะ ประเทศจีนเนาะ แล้วก็ ใช้เวลารอนะคะ ประมาณ 12 วันเลยนะคะสำหรับเรานะ แต่ สำหรับคนอื่นไม่รู้นะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ จะใส่แบบติดวิกแบบติดทอมือ หรือจะใส่แบบครอบเฉยๆ ก็แล้วแต่สะดวกเนาะ แล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้นานหรือใช้ไม่นานนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย